สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเนื้อหาวิชาเคมีเพื่อเตรียมสอบกันวันนี้นะครับ เรากำลังจะมาเอ่อคลี่เอกสารแบบฝึกหัดที่เน้นหัวข้อสำคัญสำคัญกันเลย หลักๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือมาจากโจทย์ตัวอย่างนี่แหละครับ มีทั้งเรื่องโมลกับการนับจำนวนอะตอมเอ่อค่าครึ่งชีวิตกับสลายตัวของสารกัมมันตรังสี แล้วก็มีเรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอนที่มันส่งผลต่อสมบัติต่างๆ ของธาตุอย่างเช่นพลังงานไอออไนเซชันครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาย่อยหลักการที่อยู่เบื้องหลังโจทย์พวกนี้นะคะ ให้มันเข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็จะดูวิธีคิดเป็นขั้นตอนจากในเอกสารเลย เพื่อให้เอ่อจับประเด็นสำคัญได้ แล้วก็เอาไปปรับใช้กับการทำข้อสอบได้จริง ๆ ค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มแกะโจทย์ข้อแรกกันเลยดีกว่าครับ ในเอกสารข้อ ห้าสิบแปด นี้นะครับ เขาถามเกี่ยวกับแครอทหนึ่งหัว ที่มีวิตามิน A สูตรคือ ซี ยี่สิบ เอช สามสิบ โอ อยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิลลิกรัม คำถามคือในปริมาณแค่นี้เนี่ยจะมีธาตุคาร์บอนหรือ C อยู่นะครับ กี่อะตอม อืม ดูเหมือนโจทย์จะให้เราเชื่อมโยงปริมาณสารที่เราเห็น กับสิ่งที่เล็กมากๆ อย่างอะตอมนะครับเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ ประเด็นสำคัญของโจทย์ข้อนี้เอาจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่การคำนวณตัวเลขอย่างเดียว แต่มันคือการแสดงให้เห็นถึงพลังของแนวคิดเรื่องโมลนะคะ ที่ช่วยให้เราเชื่อมโยงโลกที่เรามองเห็นสัมผัสได้อย่างแครอทหรือวิตามินไม่กี่มิลลิกรัมเนี่ยไปสู่โลกที่แบบเล็กจิ๋วระดับอะตอมได้เลย ซึ่งอันเนี้ยเป็นหัวใจสำคัญของวิชาเคมีมากๆค่ะ วิธีคิดตามเอกสารก็คือเขาให้ทำเป็นขั้นๆไปนะคะ ขั้นแรกเลยตามที่ระบุ หนึ่ง ในเอกสารก็คือต้องรู้น้ำหนักโมเลกุลของวิตามิน A ก่อน หรือก็คือหามวลโมเลกุล เอ็ม ดับเบิลยู ของ ซี ยี่สิบ เอช สามสิบ โอ ค่ะ ซึ่งก็คำนวณจากมวลอะตอมรวมกัน เขาให้ C เท่ากับ สิบสองจุดศูนย์ H เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ O เท่ากับ สิบหกจุดศูนย์ มา ก็จะได้ ยี่สิบคูณสิบสองจุดศูนย์ บวก สามสิบคูณหนึ่งจุดศูนย์ บวกหนึ่งคูณสิบหกจุดศูนย์เอ่อรวมแล้วได้ สองร้อยแปดสิบหก กรัมต่อโมลค่ะ
อ๋อ หมายความว่าวิตามิน A หนึ่ง โมลเนี่ย หนัก สองร้อยแปดสิบหก กรัม อืม แล้วเราจะรู้มวลคาร์บอนในแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิลลิกรัมได้ยังไงล่ะครับ
นั่นล่ะค่ะ คือขั้นที่ สอง เราต้องดูว่าในวิตามิน A สองร้อยแปดสิบหก กรัม หรือ หนึ่ง โมลเนี่ย มันมีคาร์บอนอยู่กี่กรัม จากสูตร ซี ยี่สิบ เอช สามสิบ โอ นะคะ จะเห็นว่ามีคาร์บอน ยี่สิบ อะตอมใน หนึ่ง โมเลกุล ดังนั้นใน หนึ่ง โมลของวิตามิน A ก็จะมีคาร์บอนอยู่ ยี่สิบ โมลอะตอม ซึ่งถ้าคิดเป็นมวลก็คือเอา ยี่สิบ ไปคูณ สิบสองจุดศูนย์ ได้ สองร้อยสี่สิบ กรัมค่ะ ทีนี้เราก็เทียบสัดส่วนได้แล้วค่ะ ว่าถ้าวิตามิน A สองร้อยแปดสิบหก กรัม มี C สองร้อยสี่สิบ กรัม แล้ววิตามิน A ที่เรามีแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิลลิกรัม หรือก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบ สาม กรัมเนี่ย จะมี C อยู่กี่กรัม พอเทียบสัดส่วนตามวิธีในเอกสารนะคะ ก็คือเอา สองร้อยสี่สิบ กรัม C หารด้วย สองร้อยแปดสิบหก กรัมวิต A แล้วก็ไปคูณกับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบ สาม กรัมวิต A ก็จะคำนวณออกมาได้มวลคาร์บอนประมาณ ศูนย์จุดหกสาม คูณ สิบ ยกกำลังลบ สาม กรัมค่ะ
โอเคครับ ได้มวลคาร์บอนมาแล้ว แต่ว่าเอ่อโจทย์เขาอยากรู้เป็นจำนวนอะตอมนี่ครับ ต้องแปลงต่ออีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องแปลงต่ออีก สอง ทอด คือจากกรัมเป็นโมลก่อน แล้วค่อยจากโมลเป็นจำนวนอะตอม ขั้นที่ สาม นะคะ ก็คือเอามวลคาร์บอนที่เราเพิ่งได้มา ศูนย์จุดหกสาม คูณ สิบ ยกกำลังลบ สาม กรัม มาหารด้วยมวลอะตอมของคาร์บอน ซึ่งก็คือ สิบสองจุดศูนย์ กรัมต่อโมล เพื่อหาจำนวนโมลของ C ค่ะ จะได้ประมาณเอ่อ ห้าจุดสองห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบ ห้า โมล แล้วก็ขั้นสุดท้ายก็แปลงจากโมลให้เป็นจำนวนอะตอม โดยคูณด้วยเลขอะโวกาโดรค่ะ ประมาณ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม อะตอมต่อโมล ก็จะได้ ห้าจุดสองห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบ ห้า โมล คูณกับ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม อะตอมโมลคำนวณออกมา ก็จะได้ใกล้เคียงกับ สามจุดหนึ่งหก คูณ สิบ ยกกำลัง สิบเก้า อะตอม ตามคำตอบในเอกสารเลยค่ะ
โห สามจุดหนึ่งหก คูณ สิบ ยกกำลัง สิบเก้า อะตอม เยอะมาก นี่มันเอ่อประมาณ สามสิบเอ็ดจุดหก ล้านล้านล้านอะตอมเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ เยอะมาก
ทั้งนั้นที่วิตามิน A ตอนแรกมีนิดเดียวเอง ไม่ถึงมิลลิกรัมเลยด้วยซ้ำอือหือนี่แสดงให้เห็นภาพชัดเลยว่า โมลมันช่วยให้เรานับสิ่งที่เล็กจนมองไม่เห็นอย่างอะตอมได้จริง ๆ ผ่านการชั่งน้ำหนักสารที่เราพอจะจับต้องได้
ถูกต้องค่ะ มันเป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างสเกลใหญ่กับสเกลเล็กที่สำคัญมากเลยในวิชาเคมีค่ะ
เมื่อกี้นี่เราพูดถึงการนับจำนวนสิ่งที่เล็กมาก ๆ อย่างอะตอมไปแล้วนะครับ คราวนี้เราจะเปลี่ยนไปดูสเกลที่อาจจะตรงกันข้ามกันบ้าง คือเรื่องของเวลาที่แบบยาวนานมาก ๆ กับการสลายตัวของสารกัมมันตรังสี ในโจทย์ข้อ ห้าสิบเก้า กันบ้างครับ โจทย์เขาพูดถึงพลูโตเนียม สองร้อยสามสิบห้า ซึ่งเป็นไอโซโทปกัมมันตรังสี มีค่าครึ่งชีวิตตั้ง สองจุดสี่ คูณ สิบ ยกกำลัง สี่ ปีเอ่อคำถามคือต้องใช้เวลานานกี่ปี พลูโตเนียม สองร้อยสามสิบห้า เนี่ย ถึงจะสลายตัวไปประมาณร้อยละ เก้าสิบเก้า ของปริมาณเริ่มต้น
ค่ะ ข้อนี้ก็จะเกี่ยวกับอัตราการสลายตัวของสารกัมมันตรังสีนะคะ ซึ่งเรามักจะวัดกันด้วยค่าที่เรียกว่าค่าครึ่งชีวิตหรือ half life ใช้สัญลักษณ์ว่า t ส่วนสองอะค่ะ มันก็คือเวลาที่สารนั้นๆ ใช้ในการสลายตัวไปจนเหลือแค่ครึ่งหนึ่งของปริมาณเดิม ขั้นแรกเลยตามตัวอย่างในเอกสารนะคะ ต้องตีความโจทย์ให้ดีก่อนคำว่า สลายตัวไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันหมายความว่าเหลืออยู่เท่าไหร่ ถ้าเราเริ่มที่ ร้อย ส่วนหรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์สลายไป เก้าสิบเก้า ส่วนก็แปลว่าเหลืออยู่แค่ หนึ่ง ส่วนหรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น หรือคิดเป็นเศษส่วนก็คือเหลืออยู่ พันหนึ่งร้อย ของปริมาณเริ่มต้น ถ้าให้ปริมาณเริ่มต้นคือ เอ็น ศูนย์ ปริมาณที่เหลือคือ NT ก็จะได้ว่า NT ส่วน เอ็น ศูนย์ เท่ากับ พันหนึ่งร้อย ค่ะ
อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วครับ คือเราสนใจปริมาณที่เหลืออยู่ ซึ่งก็คือ พันหนึ่งร้อย ของตอนแรก แล้วเราจะใช้ค่าครึ่งชีวิตที่โจทย์ให้มาคือ สองจุดสี่ คูณ สิบ ยกกำลัง สี่ ปีเนี่ย มาหาเวลาทั้งหมดได้ยังไงครับ
หนึ่ง ส่วน ร้อย ของเดิมได้ ซึ่งความสัมพันธ์มันก็คือ NT เท่ากับ เอ็น ศูนย์ คูณ หนึ่ง ส่วน สอง ยกกำลัง n โดยที่ n คือจำนวนครั้งของครึ่งชีวิตที่ผ่านไป ทีนี้เราก็ต้องการแก้สมการ หนึ่ง ส่วน สอง ยกกำลัง n เท่ากับ ร้อย เพื่อหาค่า n นะคะ คือถ้าแก้สมการนี้จริง ๆ โดยใช้ลอการิทึมนะคะ จะได้ n ออกมาประมาณ หกจุดหกสี่ ครึ่งชีวิต แต่ถ้าสังเกตในเอกสารเหมือนเขาจะประมาณค่า n เป็น เจ็ด ไปเลย เพื่อให้คำนวณง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่า หนึ่ง ส่วน สอง ยกกำลัง เจ็ด มันเท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซึ่งค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ย มันก็ใกล้เคียงกับ ร้อย มากพอสมควร ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์เทียบกับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในบริบทของการประมาณค่า ก็ถือว่าพอรับได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจละ คือแทนที่จะใช้ หกจุดหกสี่ เป๊ะๆ ก็ปัดเป็น เจ็ด รอบครึ่งชีวิตไปเลย เพราะมันใกล้เคียงกัน แล้วก็ทำให้เห็นภาพรวมได้ง่ายกว่าด้วย
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย แล้วพอเราได้ว่าต้องใช้เวลาประมาณ เจ็ด ครึ่งชีวิต เราก็คำนวณเวลาทั้งหมด t ได้จากสูตร t เท่ากับ n คูณกับ t half ก็คือประมาณ เจ็ด คูณกับ สองจุดสี่ คูณ สิบกำลัง สี่ ปี คำนวณออกมาก็จะได้ประมาณ หนึ่งจุดหกแปด คูณ สิบกำลัง ห้า ปีค่ะ
หนึ่งจุดหกแปด คูณ สิบกำลัง ห้า ปีโอ้ยหนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน ปี อือหือ นานมาก
ค่ะ นานจริง
หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน ปีนี่มันมันนานกว่าประวัติศาสตร์มนุษยชาติที่เราบันทึกกันไว้ส่วนใหญ่อีกนะเนี่ย แล้วเอ่อการที่เรารู้ค่าครึ่งชีวิตยาวๆ แบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ นอกจากแค่เอ่อใช้แก้โจทย์ข้อนี้
ๆ มีประโยชน์มากเลยค่ะ อย่างแรกเลยก็คือใช้ในการคำนวณอายุของวัตถุโบราณ หรือชั้นหินทางธรณีวิทยาได้ อย่างวิธีคาร์บอน สิบสี่ ที่เราอาจจะคุ้นเคยกันดี ก็อาศัยหลักการนี้แหละค่ะ ดูว่า ซี สิบสี่ ที่เป็นกัมมันตรังสีสลายตัวไปเหลือเท่าไหร่ เทียบกับ ซี สิบสอง ที่มันเสถียร อีกอย่างที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ก็คือเรื่องของการจัดการกากกัมมันตรังสี อย่างพลูโตเนียมในโจทย์นี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลย การที่มันมีครึ่งชีวิตยาวเป็นหมื่นเป็นแสนปีเนี่ย มันทำให้เราต้องหาวิธีจัดเก็บที่ปลอดภัยมาก ๆ แล้วก็ต้องมั่นคงในระยะเวลาที่ยาวนานมาก ๆ ด้วยค่ะ
เข้าใจเลยครับ ทั้งใช้มองย้อนอดีตได้ แล้วก็ใช้วางแผนสำหรับอนาคตได้ด้วย สุดยอดเลยครับ ทีนี้มาดูอีกแง่มุมหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ในเคมีก็คือเรื่องโครงสร้างอะตอมกับสมบัติของธาตุนะครับ ในโจทย์ข้อ หกสิบ เนี่ยเขาให้พิจารณาพลังงาน ionization ลำดับที่ สอง หรือ ไอ อี สอง ของธาตุ A D Q R ที่มีเลขอะตอม สาม เก้า สิบสาม ยี่สิบ ตามลำดับ คำถามคือ ถ้าตัวไหนมีค่า ไอ อี สอง ต่ำที่สุด แล้วตัวไหนสูงสุด อันนี้เกี่ยวกับการดึงอิเล็กตรอนออกเหมือนกัน แต่ว่าเป็นตัวที่ สอง แล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ พลังงาน ionization หรือ ไอ อี เนี่ย คือพลังงานที่ต้องใช้เพื่อดึงอิเล็กตรอนตัวนอกสุดออกจากอะตอมในสถานะแก๊สเนอะ ส่วน ไอ อี สอง ก็คือพลังงานที่ต้องใช้ดึงอิเล็กตรอนตัวที่ สอง ออกจากไอออนที่มีประจุ plus หนึ่งที่เกิดขึ้นแล้ว อย่างเช่น A บวกกลายเป็น A สองบวกแล้วก็ปล่อย E ลบออกมา กุญแจสำคัญในการเปรียบเทียบค่า ไอ อี ไม่ว่าจะเป็นลำดับไหนก็ตามนะคะ ก็คือการดูการจัดเรียงอิเล็กตรอนของมันค่ะ ขั้นแรกเลย หนึ่ง เราต้องรู้การจัดเรียงอิเล็กตรอนของอะตอมปกติของธาตุเหล่านี้ก่อน สาม เอ น่าจะเป็นลิเธียมนะคะ จัดเรียงเป็น สอง หนึ่ง เก้า ดี ฟลูออรีน จัดเรียงเป็น สอง เจ็ด สิบสาม คิว อลูมิเนียม จัดเรียงเป็น สอง แปด สาม และ ยี่สิบ อาร์ แคลเซียม จัดเรียงเป็น สอง แปด แปด สอง ค่ะ ขั้นที่ สอง ก็คือต้องมาพิจารณาว่าไอ้เจ้า ไอ อี สอง เนี่ย มันคือการดึงอิเล็กตรอนออกจากไอออน plus หนึ่งของธาตุเหล่านี้ ซึ่งมันคือการดึงออกจากสถานะไหนกันแน่ อย่าง A บวกเนี่ย เดิม A เป็น สอง หนึ่ง ใช่ไหมคะ พอเสียอิเล็กตรอนตัวแรกไปก็จะกลายเป็น A บวก ซึ่งมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเหลือแค่ สอง เหมือนกับฮีเลียมเลย การดึงตัวที่ สอง ไอ อี สอง ก็คือต้องไปดึงจากระดับพลังงาน N เท่า หนึ่ง ซึ่งมันเสถียรมากๆ ส่วน D บวกเดิม D เป็น สอง เจ็ด พอเสียตัวแรกไปก็กลายเป็น D บวกที่มีอิเล็กตรอนเป็น สอง หก การดึง ไอ อี สอง ก็คือดึงจากระดับพลังงาน N เท่ากับ สอง Q บวกเดิม Q เป็น สอง แปด สาม เสียตัวแรกไปก็กลายเป็น Q บวก สอง แปด สอง การดึง ไอ อี สอง ก็คือดึงจากระดับพลังงาน N เท่ากับ สาม สุดท้าย R บวกเดิม R เป็น สอง แปด แปด สอง พอเสียตัวแรกไปก็กลายเป็น R บวก สอง แปด แปด หนึ่ง การดึงอิเล็กตรอนตัวเดียวที่เหลืออยู่ในระดับพลังงาน N เท่ากับ สี่ ซึ่งเป็นชั้นนอกสุดเลยค่ะ
อ๋อครับ พอเห็นการจัดเรียงของไอออน plus หนึ่งของแต่ละตัวแล้ว ทีนี้จะรู้ได้ยังไงครับว่า ใคร ไอ อี สอง ต่ำสุด ใครสูงสุด เราต้องดูจากอะไรเป็นหลักครับ
เราต้องดูว่าอิเล็กตรอนตัวที่ สอง ที่เรากำลังจะดึงออกเนี่ยมันอยู่ชั้นพลังงานไหน แล้วก็มันเสถียรแค่ไหนค่ะ ไอ อี สอง ต่ำสุดเนี่ยก็คือตัวที่ดึงออกง่ายที่สุด ใช้พลังงานน้อยที่สุด ก็ควรจะเป็นตัวที่อิเล็กตรอนตัวนั้นยังอยู่ชั้นนอกสุด แล้วก็ยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ ซึ่งในกรณีนี้ก็คือ R plus สอง แปด แปด หนึ่ง ค่ะ อิเล็กตรอนตัวที่ สอง ที่จะดึง ก็คือตัวเดียวที่อยู่ในชั้น n เท่ากับ สี่ นี่แหละ ซึ่งมันอยู่ไกลจากนิวเคลียสที่สุด แล้วก็หลุดง่ายที่สุด ดังนั้นธาตุ R เลขอะตอม ยี่สิบ ก็น่าจะมี ไอ อี สอง ต่ำสุดค่ะ ส่วน ไอ อี สอง สูงสุด ก็คือตัวที่ดึงออกยากที่สุด ใช้พลังงานมากที่สุด ก็ควรจะเป็นตัวที่ต้องไปดึงอิเล็กตรอนออกจากชั้นพลังงานข้างในที่มันเสถียรมากๆ แล้วเหมือนกับการจัดเรียงของพวกแก๊สมีสกุลนะคะ ซึ่งก็คือกรณีของ A+ ที่มีอิเล็กตรอนแค่ สอง ในชั้น n เท่ากับ หนึ่ง เหมือนฮีเลียมเลย การจะไปทำลายโครงสร้างที่เสถียรมากๆ แบบนี้ ต้องใช้พลังงานมหาศาลเลยค่ะ ดังนั้นธาตุ A เลขอะตอม สาม ก็น่าจะมี ไอ อี สอง สูงสุดค่ะ
เดี๋ยวสิครับ เดี๋ยวนะ ปกติธาตุ A ลิเธียมเนี่ย มันอยู่หมู่หนึ่งใช่ไหมครับ มันเสียอิเล็กตรอนตัวแรกง่ายมาก ๆ เลยนี่นา คือ ไอ อี หนึ่ง มันต่ำมากเลย ทำไมพอจะดึงตัวที่ สอง ไอ อี สอง มันถึงกลายเป็นตัวที่ยากสุด ๆ ไปเลยล่ะครับ อ๋อ เข้าใจละ เพราะว่าอิเล็กตรอนตัวที่ สอง เนี่ย มันต้องไปดึงจากชั้นในสุด คือ n เท่ากับ หนึ่ง ที่มันเสถียรเหมือนแก๊สมีสกุลไปแล้วนั่นเอง เทียบกับ R คือแคลเซียมที่อยู่หมู่ สอง เนอะ ทั้งอิเล็กตรอนตัวแรก ไอ อี หนึ่ง และตัวที่ สอง ไอ อี สอง เนี่ย มันยังอยู่ในชั้นนอกสุด n เท่ากับ สี่ เหมือนกัน การดึง สอง ตัวแรกออกไปเลยไม่ยากเท่าไหร่ แต่พอจะดึงตัวที่ สาม นี่สิ มันต้องเข้าไปดึงจากชั้น n เท่ากับ สาม แล้ว คราวนี้คงยากขึ้นเยอะเลย ถูกไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ การเปรียบเทียบค่า ไอ อี ลำดับต่างๆ กันแบบนี้ มันช่วยให้เราเข้าใจได้เลยว่าทำไมธาตุหมู่ หนึ่ง ถึงชอบเกิดเป็นไอออน plus หนึ่ง แล้วทำไมธาตุหมู่ สอง ถึงชอบเป็นไอออน plus สอง มันสัมพันธ์โดยตรงกับการจัดเรียงอิเล็กตรอนนี่แหละค่ะ ชัดเจนมาก
ชัดเจนมากครับผม เยี่ยมเลย งั้นเราไปต่อกันที่ประเด็นสุดท้ายจากเอกสารชุดนี้กันเลยนะครับ คือโจทย์ข้อ หกสิบเอ็ด ข้อนี้เกี่ยวกับธาตุ G ซึ่งมีเลขอะตอม สามสิบเอ็ด เลขมวล เจ็ดสิบ เขาถามหลายอย่างเลย ทั้งเรื่องคาบเวเลนซ์อิเล็กตรอน แล้วก็สมบัติแม่เหล็กของไอออน G สามบวกว่าเป็นพาราแมกเนติกหรือไดอะแมกเนติก อืม ดูเหมือนว่าการจัดเรียงอิเล็กตรอนก็ยังคงเป็นพระเอกในข้อนี้อีกแล้วนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ การจัดเรียงอิเล็กตรอนนี่บอกได้แทบทุกอย่างเลยค่ะ เริ่มจาก จี สามสิบเอ็ด ก่อนนะคะ ธาตุนี้ก็คือแกลเลียม Ga ถ้าจัดเรียงแบบระดับพลังงานหลักตามที่เอกสารเขียนมาก็คือ สอง แปด สิบแปด สาม หมายถึง n เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ หรือถ้าจะจัดแบบละเอียดเป็นระดับพลังงานย่อย ก็จะเป็น หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี หก สี่ เอส สอง สาม ดี สิบ และ สี่ พี หนึ่ง ค่ะ จากตรงนี้เราก็ตอบคำถามแรก ๆ ได้เลยค่ะ คาบ ให้ดูที่ระดับพลังงานหลักหรือ N ที่สูงสุดที่ยังมีอิเล็กตรอนอยู่ ซึ่งก็คือ N เท่ากับ สี่ ดังนั้นธาตุ G ก็จะอยู่ในคาบที่ สี่ ค่ะ เวเลนซ์อิเล็กตรอนก็คือจำนวนอิเล็กตรอนในระดับพลังงานนอกสุด ซึ่งก็คือ N เท่ากับ สี่ จากการจัดเรียง สอง แปด สิบแปด สาม ก็บอกเราว่ามี สาม เวเลนซ์อิเล็กตรอนค่ะ ซึ่งมันก็ตรงกับการดูแบบละเอียดคือ สี่ เอส สอง สี่ พี หนึ่ง รวมกันได้ สอง plus หนึ่ง เท่ากับ สาม เหมือนกัน
โอเคครับ ได้ตำแหน่งในตารางธาตุ ได้เวเลนซ์อิเล็กตรอนแล้ว แล้วเรื่องสมบัติแม่เหล็กของ จี ทรี พลัส ล่ะครับ จะดูยังไงว่าเป็นพาราหรือไดอาสองคำนี้มันต่างกันยังไงนะครับ ขอทวนนิดหนึ่งครับ
ได้ค่ะ สารจะเป็น paramagnetic นะคะ ถ้าในอะตอมหรือไอออนของมันมีอิเล็กตรอนเดี่ยว unpaired electron เหลืออยู่ในออร์บิทัล ซึ่งอิเล็กตรอนเดี่ยวพวกนี้แหละค่ะ ที่จะทำให้สารนั้นถูกดึงดูดเข้าหาสนามแม่เหล็ก ส่วน diamagnetic ก็คือกรณีที่มันไม่มีอิเล็กตรอนเดี่ยวเหลืออยู่เลย ทุกอิเล็กตรอนมีการจับคู่กันหมดในออร์บิทัล สารพวกนี้ก็จะผลักกับสนามแม่เหล็กแบบอ่อนๆค่ะ ทีนี้เราก็มาดู จี สาม บวกกัน ไอออนนี้มันเกิดจากการที่อะตอม G ซึ่งจัดเรียงเป็น สอง แปด สิบแปด สาม เสีย สาม เวเลนซ์อิเล็กตรอนจากชั้นนอกสุดคือชั้น N เท่ากับ สี่ ออกไปหมดเลยทำให้การจัดเรียงอิเล็กตรอนของ จี สาม บวกจะเหลือแค่ สอง แปด สิบแปด หรือถ้าดูแบบละเอียดก็คือ หนึ่ง เอส กำลัง สอง สอง เอส กำลัง สอง สอง พี กำลัง หก สาม เอส กำลัง สอง สาม พี กำลัง หก สาม ดี กำลัง สิบ ค่ะ เราก็ต้องมาดูว่าในการจัดเรียง หนึ่ง เอส กำลัง สอง สอง เอส กำลัง สอง สอง พี กำลัง หก สาม เอส กำลัง สอง สาม พี กำลัง หก สาม ดี กำลัง สิบ เนี่ย มันมีออร์บิทัลไหนที่มีอิเล็กตรอนเดี่ยวเหลืออยู่บ้างไหม จะเห็นว่าทุกระดับพลังงานย่อยไม่ว่าจะเป็น S P หรือ D เนี่ย มันถูกบรรจุเต็มหมดเลย โดยเฉพาะ สาม ดี กำลัง สิบ หมายความว่า ห้า ออร์บิทัลของ สาม ดี เนี่ย มีอิเล็กตรอนอยู่เต็ม สิบ ตัวพอดีเป๊ะๆ คือไม่มีอิเล็กตรอนเดี่ยวเหลืออยู่เลยแม้แต่ตัวเดียว
ว่าแค่รู้เลขอะตอมเนี่ยเอ่อจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็นก็ทำนายได้เยอะเลยนะ ทั้งตำแหน่งในตารางธาตุเวเลนซ์อิเล็กตรอนที่สำคัญต่อการเกิดพันธะ หรือปฏิกิริยาเคมีต่างๆ ไปจนถึงสมบัติทางแม่เหล็กของไอออนได้เลย ครบเครื่องจริง ๆ ครับ
ครับ สรุปการเจาะลึกเนื้อหาเคมีในวันนี้ เราก็ได้ทบทวนหลักการสำคัญสำคัญผ่านโจทย์ตัวอย่างกันไปหลายข้อเลยนะครับ ตั้งแต่การใช้โมลเพื่อเชื่อมโยงปริมาณสารที่เราเห็น กับจำนวนอะตอมเล็กๆ ในวิตามิน A การคำนวณเวลาสลายตัวโดยใช้ค่าครึ่งชีวิตของพลูโตเนียม ไปจนถึงการใช้การจัดเรียงอิเล็กตรอนเพื่ออธิบายเรื่องพลังงานไอออไนเซชันแล้วก็ทำนายสมบัติต่างๆ ของธาตุและไอออนด้วย ใช่ค่ะ สิ่งสำคัญมาก ๆ ก็คือการทำความเข้าใจหลักการพื้นฐานพวกนี้ แล้วก็ฝึกฝนการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนแบบที่เราได้ลองไล่เรียงกันมาในแต่ละข้อนะคะ การมีพื้นฐานที่แน่นเนี่ยจะช่วยให้เราต่อยอดไปเรียนเรื่องที่ซับซ้อนขึ้นในวิชาเคมีได้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ ซึ่งนี่มันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญหรือข้อคิดที่น่าสนใจต่อนะคะ ว่านอกเหนือจากที่เราจะใช้ความรู้พวกนี้เพื่อเตรียมสอบแล้วเนี่ย ลองคิดต่อยอดดูสิคะว่า การที่เราเข้าใจเรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอนอย่างลึกซึ้ง มันจะช่วยให้เราสามารถทำนายสมบัติ หรือแม้แต่ศักยภาพในการนำไปประยุกต์ใช้ของธาตุใหม่ๆ ที่อาจจะถูกค้นพบ หรือสังเคราะห์ขึ้นในอนาคตได้ยังไงบ้าง หรืออย่างความเข้าใจเรื่องอัตราการสลายตัว และค่าครึ่งชีวิตของสารกัมมันตรังสีเนี่ย มันจะนำไปสู่การพัฒนาแหล่งพลังงานรูปแบบใหม่ๆ หรือวิธีการจัดการกากนิวเคลียร์ที่มีประสิทธิภาพ และปลอดภัยยิ่งขึ้นในอนาคตได้หรือเปล่า มันเป็นประเด็นที่น่าขบคิดแล้วก็สำรวจต่อไปได้อีกเยอะเลยค่ะ
ขอบคุณสำหรับมุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ ปิดท้ายเลยครับก็หวังว่าการคุยกันเจาะลึกเนื้อหากันในวันนี้ จะเป็นประโยชน์นะครับ ช่วยสร้างความเข้าใจและก็ความมั่นใจในการเรียนและการเตรียมตัวสอบเคมีนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ